จะร้องเพลงทุกนาทีที่สวยงามของพี่นนทนนท์คือฟังจาก stage เจ็ดแปดเก้า Survivor แล้วชอบมาก จะลองร้องนะ ลองฟังดู จำได้ไหมที่ฉันนั้นเคยถาม ว่าจะเป็นอย่างไรถ้าเราทั้งสองในวันพรุ่งนี้ที่ตื่นขึ้นมาแล้วเรา ไม่ได้พบกันอีกแล้ว ถ้าวันหนึ่งที่เราต้องจากกันไป ถ้าจะไม่มีฉันแล้วอยู่ได้ไหมคำถามมากมายที่อยากให้เธอนั้นตอบ ได้ยินมันบ้างไหม ใจเต็มไปด้วยคำถามแต่ไม่มีเธอรับฟังอยู่อีกแล้ว เหมือนตอนที่เธอและฉันเคยเคียงข้างกัน ไม่มีทางที่ฉันจะลืมทั้งเรื่องร้ายๆในวันที่เราจากกัน และเรื่องดีๆที่ทำให้รู้ว่าช่วงเวลาเหล่านั้น มันช่างสวยงาม กี่คำถามที่มันยังคาในใจ เธอรู้ไหมมันทรมานแค่ไหน เพราะคำตอบมันอยู่ในทุกนาทีที่ฉันแค่เคียงข้าง เธอ ไม่มีทางที่ฉันจะลืมทั้งเรื่องร้ายในวันที่เราจากกัน และเรื่องดีๆที่ทำให้รู้ว่าช่วงเวลาเหล่านั้น มันช่างสวยงาม กี่คำถามที่มันยังคาในใจ เธอรู้ไหมมันทรมานแค่ไหน เพราะคำตอบมันอยู่ในทุกนาทีที่ฉันเคยเคียงข้าง เธอ ไม่มีทางที่ฉันจะลืมจำเรื่องร้ายๆในวันที่เราจากกัน และเรื่องดีๆที่ทำให้รู้ว่าช่วงเวลาเหล่านั้นมันช่างสวยงาม กี่คำถามที่มันยังคาในใจ จะรู้ไหมมันทรมานแค่ไหน เพราะคำตอบมันอยู่ในทุกนาทีที่ฉันได้เคียงข้าง เธอ